ทายตัวละครใน Genshin คลิปนี้จะมีใครบ้าง เริ่ม เอ่อ อีเทอร์
ใช่ท่าอะไร
ถ้าลม
ถูก
我が剣よ、影に従え。
เออเออ
ครับต่อครับ
เคยจริง
ถูกครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค
裁きを受けよ。
สามาเคียวยูเคียว เอ่อเออ อันอันนี้ไม่รู้จริงว่ะ ขอเดาแล้วกัน ไอ้ชายเหรอ
ผิด
จงลี่
ผิด
เซียว
ผิด
ใครวะ ถามคำถามได้ไหม
ได้
เอ่อ วีชั่น
ไฟ
วิชั่นไฟเหรอดีลุกเหรอ
หมัน
ไอ้เหี้ย คือเอาเอาง่ายคือสองคะแนนนั่นละของกู
聞きたまえ、ここにて命ずる。
เออ
ต่อครับ
มีคำใบ้ปะ
ถามต่อเลยดิ
เออจีจีอ่ะ
หมัน ถามเขาไปทำไมวะ
<laughs> สามจ้า
อ๋อตัวต่อไป
อืม
逃げようなんて思わないでよね。
เฮ้ยเนี่ยน้องมอเนี่ยน้อง หยุดดิเออ เออ เออ <laughs> ไอ้เหี้ยผู้หญิงบางคนกูลืม
ติ๊กตอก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 
เออขวาดาว หยันเฟย
ผิด
ใครวะ หยันเฟยเอ่อโยบิยะ
ผิด
กูเต๋า
ผิด
ยูล่าเหรอ
ผิด
แอมเบอร์
ผิด
อ่ะ คำถามเหมือนเดิมวิชั่น
ลม
วิชั่นลงไม่ตีเหรอ
ถูก
<laughs> เดี๋ยวนะ
มันเป็นมันเป็นกี่ นั่นอะไรนะ
อืม เสียงผู้หญิงด้วยนะ
มัน
เดาแล้วกัน เดาแล้วกันนะ
อ่า
ถ้าลมเหมือนผู้หญิงเหรอ เออ
แน่ใจ
ไม่ดิ กลีเหรอ
ถูกต้อง
เอ้าถูกเฉย
เด็กเปรต
กี่ตัวนะที่ว่าเราถ่าย
อ่าครบแล้ว
โอเคตามมึงอะ เดี๋ยวต่อจากนี้ก่อน ใครอยู่ในเสียง
อืม ดีลุก
แมน
อ่า
ได้หนึ่งคะแนนแล้วนะ กูได้แค่สี่เอง <laughs> สี่หรือสามวะเออได้แค่สาม
เออ
กูได้สามคะแนน คนที่สอง เริ่ม
เอ่อ จีน
อืม ไม่ใช่
เวติ
ไม่ใช่
เอ่อ
จะฟังอีกครั้งไหม
อายากะ
จะฟังอีกครั้งไหม
ยูรา
ถูกต้อง
อืมเก่ง
สองคะแนนฮ่าฮ่า เนี่ยมึงเล่นเกมชินมาก่อนกูอะ คนที่สาม
อีคิวไซ อีคิวไซเอ่อ โมนา
ผิด
โมนาไม่ใช่ คีเหรอ
ไม่ใช่
เอ่อชิชิ
ไม่
อืม ชีชีไม่ใช่ ตัวอะไรบ้างวะ
อ่ะเหลืออีกสอง
ไม่
ให้ไป
ไม่รู้ว่าเอาคำถามเลย วิชาอะไร
ไป
ปูเต๋า
ถูก ไม่ดีใจหน่อยเหรอ
เย่
<laughs> แต่ไม่ได้คะแนนนะ
ไอ้ ไอ้เย้
มึงโอเคมึงถูกมึงถูกสองนะ คนที่สาม
อายากะ
ถูก สามคะแนน
เฮ้ย เหลืออีกคนนึง
เดี๋ยวไปห้องน้ำอ่ะ
เหลืออีกตัวนึง
อืม
พวกกูผิดข้อนึงอยู่อีก
โอเคคนที่ห้า
เอ่
ให้ใบไหม
อ มันนึงคิดก่อน ถ้าหินมันก็ทำแข็ง เสียง
เอาใบให้แล้วกันนะ สายฟ้า
สายฟ้าเหรอ
เออ
เออกูไรเดน
ถูกต้อง
อีดูได้ไงวะไอ้เหี้ย
มึงสี่คะแนนไม่ต้องซัดเดทแล้ว
ทำไมอะ
เพราะกูสาม
เอ้า
สรุปคะแนน มึง
ชนะ
สี่คะแนน ผมสาม เจอกัน อี พี หน้า